สวัสดีทุกคน ผมเจษเอง วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Plague Inc. Evolved ในโหมดรักษาเช่นเคยครับ ในวันนี้เราจะไปเริ่มต้นจากเจ้า Bio Weapon กันต่อเลย หลังจากครั้งที่แล้วที่เราเพิ่งสังหารไดโนไวรัสแล้วก็เขียนโค้ดฆ่าไม่ได้แล้วเราก็จะไปลุยกับเจ้าทาง Bio Weapon ที่ได้ยินเกียรติศักดิ์เลื่องลือนามมาด้วยความที่เป็นโรคที่สามารถฆ่ามนุษย์ได้แบบโคตรเร็ว โดยคำอธิบายของมันเนี่ยก็คือครั้งก่อนๆก็คือแตะแล้วถึงตายเลยนั่นแหละสุดยอดไปเลยฮะไปเลยดีกว่า ผมจะจัด rune ไปประมาณนี้เลยนะครับ เพราะผมยังไม่รู้ว่าโรคตัวนี้มันต้องรักษายังไง ผมเลยติด perk ไปประมาณนี้น่าพอใช้ได้อยู่ เริ่มจากแรกก็คือเดินทางเร็วขึ้น อันสองก็คือเพิ่ม contract tracking ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อันนี้ลดอัตราการสูญเสียอำนาจจากการ panic นะ แต่จริงๆผมใส่ fake news ไปดีกว่า น่าจะชื่นชอบมากกว่าฮะ แล้วก็ celebrate scientist ครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็นเรื่องการเพิ่มอัตราการวิจัยให้เร็วขึ้นนะเริ่มที่normal ก่อนครับเพื่อเป็นการเรียนรู้แล้วก็ลุยกันเลย ผมจะเริ่มลงที่สเปนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน เงินมีให้มา 13 ค่าอำนาจ15 ไม่ถูกลด ขั้นแรกเราต้องอัพ2อันนี้ก่อนแน่นอนครับ แล้วก็บินเนาะผมเอาบินเร็วมาอยู่นี่ ไปเดี๋ยวบินสำรวจเลยฮะ Bio Weapon ก็คือติดแล้วน่าจะตายเลยนะ น่าจะรักษาไม่หายครับ ทางที่เล่นที่มีประสิทธิภาพมากสุดถ้าเกิดเล่นเป็นแบบนี้เราต้องเล่นล็อกดาวน์นะ แต่เดี๋ยวลองเล่นแบบ contract ควบคุมโรคก่อนแล้วกัน แต่ไม่คิดว่าเขาจะหายกันหรอก น่าจะตุยกันนะ โอเค ตอนนี้เจออยู่ที่รัสเซียครับ ตอนนี้รอ analyze ก่อน Bio Weapon โอเค ตอนนี้เริ่มแพร่กระจายแล้วครับ ตอนนี้มีตัวของ perk มาให้อัพเป็นตัวอันใหม่นะครับ จากอันปกติเนาะที่อันอื่นมันไม่มี แต่อันนี้มันมีเนาะเป็น perk พิเศษสำหรับโลกเฉพาะตัวอันนี้เลย แล้วอันอื่นล่ะ อันอื่นไม่มีฮะเป็นปกติเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าถ้าเกิดอัพแล้วจะได้อะไรกัน อันนี้ก็คือจะทำการเพิ่ม increase อำนาจให้กับเราแบบก้าวกระโดดเลยนะ แบบกดแล้วน่าจะได้อำนาจเลยครับ เดี๋ยวผมต้องรอ analyze ให้มันครบ100ก่อนนะ ถึงผมจะเริ่มรักษาไอ้พวกนี้ได้ แต่คนติดแล้วตายเลยนะเนี่ย ผมว่าต้องเล่นเกี่ยวกับอำนาจแน่เลยเล่นกับโลกตัวเนี้ย เพราะไอตัว skill มันมีให้อัพแบบ ตัวของให้อำนาจแบบก้าวกระโดด แถมโลกตัวนี้มันควรใส่ analyze มาเยอะๆป่ะ ผมไม่ควรใส่ตัวของ research speed ป่ะ เดี๋ยวใส่ contract ไปก่อนฮะ ใส่พวกอันนี้ไปก่อนฮะเพื่อควบคุมโรคเนาะ ตอนนี้มันมีเรือคันหนึ่งไปอเมริกาแล้วฮะ ติดแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเริ่ม research เลยครับ เริ่ม research เลย Field research ครับ ผมจะลงพื้นที่เพื่อที่จะไป ควบคุมการติดเชื้อนะ แล้วก็ได้ field research ไปด้วยทำให้เราลงพื้นที่แล้วมันจะได้นี่นะ โอเค ตอนนี้ที่คาซัคสถานนี่กำลังแย่แล้วครับ ผมต้องลงไปแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์การติดโรคโอ้โหเต็มที่เลยถ้าเกิดผมอัพเนี่ยมันจะช่วยได้ปะ ช่วยได้อยู่นะแต่อัตราการตายนี่น่าจะช่วยลดไปได้ฮะงั้นผมใช้อันนี้ด้วยละกันใช้เป็นตัวของนี่ไงอำนาจผมเริ่มสูญเสียหนักแล้วฮะ ด้วยความที่คนตายมากแล้วเนาะ เราข้อล็อกดาวน์มีป่ะมีอะผมรับเราข้อล็อกดาวน์แล้วตอนนี้โรคก็ลดลงติดน้อยลงอยู่ แย่แล้วสิ ตอนนี้ผมควบคุมการตายของคนไม่ได้ฮะคนมัน เน้นเจ๊งเยอะตอนเนี้ยไอ้ตรงคาซัคสถานนะคนติดจะตายหมดแล้วฮะ อ่ะผมกดอัพอำนาจแบบก้าวกระโดดเลยละกัน อุ้ยขึ้นมาเต็มเลยนี่คือ limit ของตัวของประเทศแต่ละประเทศที่เราจะสูญเสียอำนาจเนาะส่วนอันนี้ก็คือจะลดการเสียอำนาจแล้วก็จะเพิ่มอัตราการไม่ปฏิบัติตามก็คือจะ เพิ่มไอ้เกรดสีม่วงๆหรือเปล่าน่าจะเข้าใจนะอ่ะผมกดอันนี้เลยกัน เพื่อที่ให้แต่ละประเทศเขามี limit ของการที่เขาจะไม่ปฏิบัติตามนะ ไม่ใช่ปฏิบัติตามดิอัตราการสูญเสียอำนาจอะแต่ผม research ค่อนข้างเร็วนะ ตอนนี้โซนนี้แดงเถือกเลยฮะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องช่วยรัสเซียให้ได้ก่อน โอ้ ตอนนี้ research เต็มแล้วครับตอนนี้แค่รอเท่านั้นแล้วก็จะไป ทำการ ดูเหมือนว่าไอตัวอัตราการติดเชื้อเนี่ยมันไม่สามารถลดลงได้นะถึงแม้ว่าผมจะใช้ตัวของล็อกดาวน์ไปแล้วก็ตามอ่ะหรือไม่จะใช้ไอพวกเจลเนี่ยไปแล้วอ่ะการติดเชื้อมันไม่ลดลงเลยนะ อ่ะ งั้นเราก็ไม่ต้องอัพครับ ช่างปลายมาแล้วกัน ขออนุญาตถอนเลย ขออนุญาตถอนเอาเงินเลยครับเพราะไงมันก็ติดเต็มอยู่แล้ว ผมจะไปอัพไอ้ตัวพวกทางนี้ดีกว่านี่ฮะลดอัตราการเสียอำนาจนะ อ่ะเพิ่มไประดับ2เลย เพื่อให้โอ้โห หรือว่าไอชิ้นเมื่อกี้มันคือทำให้เราสูญเสียอำนาจวะแล้วก็ไปลดการไม่ปฏิบัติตามอ่ะ เดี๋ยว analyze ให้มันถึง100ฮะแต่ตัวนี้ผมว่าต้องเปลี่ยนเป็นเพิ่ม increase การ analyze ว่ะ เพราะยังไงมันในนี่อ่ะ มัน analyze ไม่ทันครับแล้วทำให้เราไปอัพพวกอันนี้อื่นๆได้ช้า โอเคผมได้ละ อันนี้อย่าเพิ่งกดนะ อ่ะ อย่าเพิ่งกดเดี๋ยวไปเพิ่ม contract ด้วย น่าจะอัพแค่ฝั่งนี้ก็พอละ ไอ้ฝั่งนี้ contract ได้ก็พอละ อ่ะเดี๋ยว contract ก็มาแค่นี้พอที่เดี๋ยวจะไปลงตรงนี้กัน เพื่อเพิ่มไอ้นี่นะอัตราการวิจัยเราก่อนที่ผู้คนเขาจะติดเชื้อแบบหนักหน่วงกันนะ อ่ะ เอาวิจัยเร็วไปอยู่นะ น่าจะช่วยได้ค่อนข้างพอสมควรอยู่ นี่เราเอาให้หมดเลยเดี๋ยวถ้าเกิดเราใกล้ตายเดี๋ยวเราค่อยกดไอ้นี้เอาครับ เพิ่มอำนาจ ใจเย็นๆทุกคนติดกันหนักมากเลย Bio Weapon เนี่ย เอากดเลยแล้วกัน มันทะลุเกณฑ์ให้เรามาต้อง200นะเดี๋ยวผมไป limit ก่อน limit อำนาจที่จะสูญเสียได้แต่ละในประเทศนะ เดี๋ยวผมจะไปเก็บเงินซื้อไอ้นี่ด้วย เนี่ยถ้าเกิดเนี่ยมันบอกว่า reduce อำนาจเนี่ยแล้วก็ increase เนี่ยว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการลดอำนาจเราเพื่อที่จะไป เพิ่มเกี่ยวกับตัวของ ทำให้คนปฏิบัติตามเหรอน่าจะใช่นะน่าจะเป็นการเล่นกับล็อกดาวน์นะทำการแบบล็อกดาวน์ถ้าเกิดคนเริ่มไม่ปฏิบัติตามเราก็ใช้อันเนี้ยเพื่อทำการลดอำนาจเราเพราะคำอธิบายของมันก็คือปล่อยตัวของ ทีมงานเราเนี่ยลงพื้นที่เพื่อไปจัดการแบบมาตรการขั้นเด็ดขาดในการที่จะหยุดการแพร่กระจายของการติดเชื้อ น่าจะทำให้คนโกรธนะไปแทงไม่รอดแฮะ สรุปตัวนี้ต้องเล่นล็อกดาวน์นะถ้าเกิดไม่เล่นล็อกดาวน์เนี่ยไม่น่าไหวครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน rune ก่อนอะล็อกดาวน์เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็ panic เราไม่ panic นะเราควรจะเป็นการ ลดอำนาจจากการในนี่ฮะจากการตายอันนี้เป็น celebrate เนี่ยโอเคแล้วก็เพิ่มไอ้นี่ฮะ analyze น่าจะโอเคนะประมาณนี้อ่ะผมคิดว่าน่าจะเอาเรื่องพอสมควรละ เดี๋ยวเราจะต้องบินหาตัวโซนประเทศนะแล้วก็ล็อกดาวน์เขาเลยฮะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะแพร่กระจายไปส่วนอื่นแล้วจะทำให้เรานะแตกพ่าย อ่ะเจอที่ไหนครับ อ่ะเจอที่นี่นะเป็น original ปะ แล้วเขามาจากที่ไหนอ๋อมาจากที่นี่แน่เลยเดี๋ยวผมล็อกดาวน์เขาก่อนเลยตรงนี้เป็นตัวของยุโรปอ่ะแล้วก็เป็น local lockdown ไป แล้วมีการประท้วงครับผมจะให้อันนี้กดนี้ไปก่อนเลย มีการไม่ปฏิบัติตามเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ฮะแต่ก็ ใจเย็นๆนะทุกคน ผมทำงี้เพื่อทุกคนแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ research ครับแล้วก็ field research อ่ะแล้วก็เพิ่ม field research ไป ไม่ต้องห่วงฮะเรายังมีอำนาจ2ตัวที่เราให้เรากดได้อยู่ ผมจะสามารถ เดี๋ยวล็อกดาวน์ไอ้นี้ข้างล่างไปด้วย ล็อกดาวน์อเมริกา North อเมริกาแล้วก็แอฟริกาครับ มีคนเริ่มตุยอะ ลดอัตราการติดเชื้อลดอัตราการตาย กดเลยฮะเราจะสูญเสียอำนาจเยอะเกินไปละ ค่าความไม่ปฏิบัติตามผมอยู่ต่ำมากนะ เพราะผมอัพไอตัวนี้ได้4อันแล้ว ทำให้ค่าการไม่ปฏิบัติตามผมเนี่ย ไอ้นี่มากเลย โอ้ my god ลดอันนี้ฮะ แล้วก็เพิ่มอำนาจหน่อย no fake news เหมือนว่าจะโดน fake news นะเมื่อกี้ หนักอยู่หนักอยู่ เอาเพิ่มอำนาจไปก่อนฮะ ผมกลัวผมตุยมากเลย ตอนนี้ผมต้องไปล็อกดาวน์ที่นั่นไว้ละ ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ให้หมดเลย โอ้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 ไม่ได้ละ เปิดก่อน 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 ผมได้ยินเสียงปืนปังๆเลยเนี่ย เกิดสงครามกันเหรอ โว้ย คนตายหมดโลกเลยเหรอ เฮ้ง โอ้อัตราการตายผมอยู่ที่ 99.44% นะก็คือคนตายแบบตายกันเกลี้ยงเลยอะ ส่วนอันนี้เป็น เพิ่มการ increase ปกติฮะ ลองเล่นแบบนี้กันไหม เดี๋ยวเราปล่อยให้คนตายหมดเลย เพราะอำนาจผมอะไม่รู้ว่าจะแทง มันจะพอแทงไอ้นี่เปล่า พอแทงแบบคนตายป่ะ ถ้าเกิดเพราะเมื่อกี้ใช่ไหม มันเหลือแบบ 99 ใช่ไหม 99% คือคนแทบจะตายกันหมดโลกแล้ว ถ้าเกิดผมปล่อยให้คนตายเงี้ย เราจะชนะไหมแบบ ปล่อยให้คนตายทั้งหมดเลยอะ แล้วเราไม่ต้องรักษา แบบนี้มันจะชนะปะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันฮะ เดี๋ยวไอ้พวกนี้ของแต่ละประเทศเนี่ยผมอัพมาให้สุดเลย ผมควรที่จะ อัพ2อันนี้ด้วย แล้วก็เอาไปลงที่ประเทศที่มัน สักประเทศหนึ่งอะ panic ครับ แต่ผมมีตัวของ perk ตัวนี้นะที่ลดการสูญเสียอำนาจในประเทศนั้นเนี่ยมันจะถูก limit ไว้อยู่นะ อึบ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 อำนาจขึ้นมา ผมมีอำนาจอยู่200อ่ะ โอ้แต่เงินเยอะมากเลย นี่ไงคนเริ่มตายแล้วถ้าเกิดคนตายทั้งโลกเนี่ย อย่างเงี้ยผมจะชนะปะ อ่ะ fake news มาฮะ แต่ไม่กระทบอำนาจเลยนะ อ่ะ fake ของ fake news มาแล้ว อ่ะส่งมือสังหารไปเขาเรียกว่ามือดีฮะ ส่งมือดีไป เนี่ยอำนาจผมไม่ลดเลยเว้ย เอาแล้วมันได้เฉยเลยอ่ะ เอา อำนาจผมตายเอ้ยเอาชนะเฉย เอา เอ้ยชนะเฉยเลย เอ้ยแล้วมันชนะได้ไงอ่ะ กูสามารถช่วยโลกนี้ไปได้ก็คืออำนาจผมเหลือศูนย์นะเว้ย แต่คนตายอ่ะมันตายหมดเลยแต่เหมือนว่าแบบคนที่มันเป็นเชื้อทุกคนมันตายหมด แบบมันตายหมดเลยไม่มีเชื้อให้มันติดแล้วอ่ะคือคนอีกประมาณ 2% อ่ะมันยังเหลือรอดเว้ยไม่ถึง 2% คือ 1.48% อ่ะมันยังเหลือรอดเว้ยทำให้ผมเนี่ยยังไปต่อได้แล้วชนะเฉยเลย ว้าโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาที่นี่แหละเดี๋ยว part หน้าค่อยมาต่อต่อสำหรับวันนี้ไปก่อนละกันบาย